สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง SP Electronic นะครับ อันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ หรือ เรียกตัว MCU นะครับ นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับควบคุมขนาดเล็กนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับสามารถที่คล้ายคลึงกับระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับได้รวบรวมนะครับเอา CPU หน่วยความจำพอร์ต ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบคอมพิวเตอร์นะครับเข้าไว้ด้วยกัน โดยทำการบรรจุเข้าไว้ในตัวถังเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว block diagram นะครับของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ IC ตัวหนึ่งนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ RAM นะครับ ตัว CPU นะครับ แล้วก็โมดูลต่างๆนะครับ อย่างเช่น ADC โมดูลนะครับ แล้วก็ Serial Port โมดูลนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัว พอร์ต ใช้งานนะครับ เป็น I/O port นะครับ หรือ Input Output นะครับ การทำงานของ Microcontroller นะครับ ก็จะ ทำงานคล้ายกับ คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็คือรับ Input เข้ามานะครับ รับ Input ก็ รับมาจากนะครับ อย่างเช่นนะครับ คีย์บอร์ดนะครับ หรือ keypad สวิตช์อะไรต่างๆนี้นะครับ แล้วก็มาประมวลผลนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็จะประมวลผลนะครับ แล้วก็จะส่ง ผลลัพธ์นะครับ ออกทาง output นั่นเองนะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับมีอยู่ หลายบริษัทผู้ผลิตนะครับ อย่างเช่นบริษัทไมโครชิปอย่างเงี้ยนะครับ เป็น บริษัท Atmel นะครับ เป็น บริษัท ST นะครับ เป็นตระกูล STM อย่างนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ AVR นะครับ ของบริษัท Atmel นะครับ ก็นะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับจะเป็น ATmega 8 นะครับ ตัวนี้จะเป็น สถาปัตยกรรมนะครับ RISC นะครับ ก็คือ หนึ่งคำสั่งนะครับ สามารถ นะครับทำงาน ด้วยสัญญาณนาฬิกาเพียงหนึ่งลูกนะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ AVR ก็จะมี หลาย นะครับซีรีส์นะครับ ก็จะผลิตมา เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ สำหรับ ในที่นี้นะครับผมจะใช้เป็นตัว ATmega 8 นะครับในการ เรียนรู้นะครับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของ AVR นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นตัว block diagram นะครับของ เจ้าตัว AVR นะครับ ก็จะมี นะครับไฟ ground ก็โมดูลต่างๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขา Input Output ของเจ้าตัว ATmega 8 นะครับ ตัว ATmega 8 นะครับจะมีอยู่นะครับ 28 ขาใช้งานนะครับไม่ใช่ 28 ขาใช้งานก็จะเป็น ตัวมันจะมีอยู่ 28 ขานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัว VCC นะครับเป็นแรงดันไฟนะครับ ที่จ่ายให้กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็จะมี ground นะครับ เป็นแรงดันไฟลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงดันไฟ DC นะครับ จ่ายให้กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็จะมีพอร์ตนะครับพอร์ต B0 ถึงพอร์ต B7 นะครับ ตัวนี้จะเป็น digital Input Output นะครับ ก็จะมีพอร์ต C0 ถึงพอร์ต C7 นะครับ เป็น digital Input Output นะครับ แล้วก็พอร์ต D นะครับ เป็น digital Output Input Output นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต B ก็จะมีพอร์ต B0 นะครับ ถึง B6 นะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นขารีเซ็ตนะครับ ขารีเซ็ตก็จะเป็นนี่นะครับ ขา C8 นะครับเป็นขารีเซ็ตรีเซ็ตวงจรนะครับ ถ้าเราจ่ายกระแส ถ้าเราจ่ายไฟลบก็จะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะหยุดทำงานแล้วก็ไปเริ่มทำคำสั่งใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ XTAL นะครับหนึ่งก็จะเป็นขาต่อกับคริสตัลนะครับ ขา1กับขา2นะครับคริสตัลเพราะว่าคริสตัลมี 2 ขาเราก็ต้องต่อเข้า 2 ขานี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น AVCC นะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงดันโมดูลแปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจ่ายไฟให้กับโมดูลทำงานนะครับ ส่วนแรงขา AREF นะครับ เป็นขาแรงดันอ้างอิงไฟอนาล็อกนะครับว่าแรงดันสูงสุดนะครับ ที่เราจะวัดนะครับ มันเป็นแรงดันเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นแรงดันอ้างอิงนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาเรียนรู้นะครับ ภาษานะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ ในการควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ